ส่วนหนึ่งในภาพถ่ายชุดแรกที่ถ่ายโดยกล้องโทรทรรศน์ Vera C. Rubin ซึ่งเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกันเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ภาพของกระจุกดาราจักรหรือกลุ่มกาแล็กซี่บริเวณกลุ่มดาวหญิงสาวอยู่ห่างจากโลกประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีแสง เมื่อซูมออกมาเราจะเห็นภาพกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ภาพที่มาประกอบกัน เผยโฉมของกาแล็กซี่กว่า สิบ ล้านแห่งในแถบนี้ครับ ซึ่งคิดเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากประมาณ สองหมื่น ล้านแห่งที่กล้อง Vera C. Rubin จะทำหน้าที่สำรวจต่อไป แต่เพียงเท่านี้เราก็ได้พบกับดาวฤกษ์หลากสีที่มีความสว่างต่างกัน รวมถึงกาแล็กซี่รูปแบบต่างๆครับ รายละเอียดและความคมชัดที่ได้เห็นจากภาพชุดแรกทำให้เราได้รับรู้ถึงขอบเขตการทำงานของเครื่องมือที่เรียกได้ว่าเป็นกล้องดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลกชิ้นนี้ครับ ด้วยนวัตกรรมที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ ทั้งการสร้างอุปกรณ์ขนาดใหญ่บนเขาสูง และต้องทนกับสิ่งแวดล้อมสุดขั้วตรงนั้นให้ได้ด้วย หอสังเกตการ Vera C. Rubin เป็นโครงการร่วมระหว่างมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐ และกระทรวงพลังงานสหรัฐ ตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติกับนักดาราศาสตร์หญิงชาวอเมริกัน เวรา ฟลอเรนซ์ คูเปอร์ รูบิน ผู้บุกเบิกการศึกษาการหมุนของกาแล็กซี่ หลักฐานสำคัญที่นำไปสู่แนวคิดของสสารมืด จึงนำชื่อของเธอมาตั้งให้กับหอสังเกตการณ์ที่มีกล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่บนยอดเขาเซโรปาซอน ประเทศชิลีครับ กล้องตัวนี้มีชื่อทางการว่า Large Synoptic Survey Telescope หรือ แอล เอส เอส ที ส่วนหนึ่งของโครงการ Legacy Survey of Space and Time เพื่อสร้างแผนที่ท้องฟ้ามุมกว้างที่ละเอียดและต่อเนื่องที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวงการดาราศาสตร์ กล้อง แอล เอส เอส ที ติดตั้งบนกระจกหลักขนาดใหญ่ถึง แปดจุดสี่ เมตรครับ ตัวกล้องประกอบด้วยเซ็นเซอร์รับภาพแบบ ซี ซี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัวเรียงกันบนหน้ารับแสงกว้าง หกสิบสี่ เซนติเมตร หนึ่งภาพใช้เวลาถ่ายแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นครับ สามารถปรับทิศทางของมุมกล้องอย่างรวดเร็ว บันทึกภาพที่มีความละเอียดสูงถึง สามพันสองร้อย เมกะพิกเซล ทำให้พอจะเห็นดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ไกลมากๆ หรือแม้แต่กาแล็กซี่ที่กำลังจะรวมตัวกัน อย่างเช่นภาพนี้ครับ ที่ออกมาในชุดแรกเช่นกัน ได้เห็นรายละเอียดของกลุ่มก๊าซและฝุ่นในเนบิวลาทริฟิสและเนบิวลาลากูนที่มีความซับซ้อนเต็มไปด้วยดาวฤกษ์หลายดวงซ่อนอยู่เบื้องหลัง ขณะเดียวกันกล้องยังถ่ายภาพจุดเดิมซ้ำๆกันหลายครั้ง จนได้เห็นดาวฤกษ์ สี่สิบหก ดวงที่มีความสว่างเปลี่ยนไปในช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งถูกจัดกลุ่มเป็นดาวแปรแสงต่างจากดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ครับ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยตอบคำถามของเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกที่ต้องการไขปริศนาเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในจักรวาล ทั้งการเกิดขึ้นของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ภาพกว้างของจักรวาล ส่วนประกอบของจักรวาลที่ส่วนใหญ่เรามองไม่เห็น รวมถึงวัตถุต่างๆบนท้องฟ้า นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกภาพเป็นวิดีโอไทม์แลปส์สังเกตความเคลื่อนไหวได้ด้วยครับซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้เพื่อช่วยกันวิเคราะห์และไขคำตอบที่ซ่อนอยู่ ตลอด สิบ ปีหลังจากนี้กล้อง Vera C. Rubin จะคอยเก็บภาพซ้ำๆกันบนท้องฟ้าทุกๆ สองถึงสาม วัน แต่ละคืนจะได้ข้อมูลมากถึง ยี่สิบ เทราไบต์เข้ามาเก็บไว้ในคลัง คาดว่าหลังสิ้นสุดโครงการจะมีข้อมูลกว่า หกสิบ เพตาไบต์ ซึ่งจะเป็นขุมทรัพย์ให้กับนักวิจัยและนักดาราศาสตร์สมัครเล่นหรือใครก็ตามได้เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลนี้ครับ กล้องโทรทรรศน์ Vera C. Rubin จะเข้ามาเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นใหญ่ที่เข้ามาเสริมทัพด้านดาราศาสตร์ เป็นเหมือนกับดวงตาอีกดวงควบคู่กับกล้องเจมส์เว็บที่มุ่งเจาะลึกในพื้นที่ระยะไกล ส่วน Vera C. Rubin จะช่วยฉายภาพกว้างเพื่อสร้างจิ๊กซอว์ในส่วนที่มนุษย์กำลังตามหาเกี่ยวกับกำเนิดจักรวาล ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน